เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะไปพูดคุยกันเรื่องการประเมินพฤติกรรมเกี่ยวกับสุขภาพ ยี่สิบ ข้อนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดสุขภาพดีปีใหม่เป็นอย่างไร พูดคุยกับอาจารย์สง่าดามาพงศ์ที่ปรึกษากรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบเสื้อยืดของรายการเป็นเสื้อยืดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพร้อมกับปฏิทินตั้งโต๊ะจากการท่าเรือแห่งประเทศไทยเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะ ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาใน รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับรูปแบบแรกเป็น เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเป็น Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งชุดหนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินซึ่งจะหมดเขตในการยื่นขอสินเชื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับส่วนการอนุมัติและการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่เป็นข้อมูล ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนะครับซึ่งจะหมดเขตในการยื่นขอสินเชื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ส่วนการอนุมัติและการจัดทำนิติกรรมสัญญาต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ จะหมดเขตในการยื่นขอสินเชื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนคำถามของเราคือการอนุมัติและการจัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่เท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับธนาคารออมสิน ได้มอบของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้กับลูกค้าและก็ประชาชนจำนวนสองชิ้นด้วยกันชิ้นแรกเป็นวินัยดีมีเงินนะครับชิ้นที่สองเป็นมีออมมีลุ้น ของขวัญชิ้นแรกคือวินัยดีมีเงินนั้นนะครับทางธนาคารจะมอบเงินจำนวนห้าร้อยบาทให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าสินเชื่อของธนาคารใน ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน สองแสน บาทนะครับมีประวัติการชำระหนี้ดีต่อเนื่องติดต่อกันไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับไม่เคยมีปัญหาเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์แล้วก็มีสภาวะหนี้เป็นปกติคือค้างชำระไม่เกินสามสิบวันนะครับซึ่งธนาคารจะทำการส่งข้อความให้กับลูกค้าในกลุ่มนี้เพื่อให้กดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo โดยจะส่งข้อความไม่เกินวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ นี่เป็นของขวัญชิ้นที่หนึ่งส่วนของขวัญชิ้นที่สองครับมีออมมีลุ้น กับสลากออมสินสองปีนะครับซึ่งธนาคารได้เพิ่มรางวัลพิเศษอีกจำนวนยี่สิบสี่รางวัลด้วยกันรางวัลละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นมูลค่ายี่สิบสี่ล้านบาทนะครับสำหรับผู้ฝากสลากออมสินพิเศษสองปีระหว่างวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นนะครับจะเป็นแบบการฝากแบบใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบดิจิทัลก็ได้นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทภ.กระทรวงคมนาคมนะครับขอแจ้งการปิดช่องทางการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรเป็นการชั่วคราวนะครับบนทางพิเศษเฉลิมมหานครบริเวณด่านดาวคะนองฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครจำนวนหนึ่งช่องจราจรด้านขวาเพื่อดำเนินการรื้อถอนโครงสร้างแบรีเออร์ของสะพานเดิมนะครับในระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่แปดมกราคมนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ทำการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการแล้วก็ติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางได้รับทราบและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินสองปีนะครับซึ่งมีทั้งสลากแบบที่เป็นใบสลากและแบบดิจิตอล โดยตลอดอายุของสลากออมสินสองปีมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลทุกเดือนนะครับรางวัลสูงสุดคือรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทและนอกจากนี้เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับธนาคารออมสินได้เพิ่มรางวัลพิเศษขึ้นมาจำนวนยี่สิบสี่รางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นมูลค่ายี่สิบสี่ล้านบาทนะครับส่วนการฝากนั้นสามารถฝากผ่านธนาคารออมสินทุกสาขาก็ได้หรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับหมดเขตรับฝากวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะครับเรื่องราวของการประเมินพฤติกรรมสุขภาพยี่สิบข้อเพื่อต่อยอดสุขภาพดีปีใหม่กับอาจารย์สง่าดามาพงศ์นะครับที่ปรึกษากรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับอาจารย์สง่าครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณธีรพัฒน์ครับสวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับปีใหม่กับสุขภาพดีๆยี่สิบข้อเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็ต้องเป็นกระต่ายเนาะ กระต่ายนี่มันกระโดดโลดเต้นแล้วก็ชมเดือน
คือคืออะไร อ๋อ
มีความสุขนะคุณพิรพัฒน์ฉะนั้น
ครับครับครับ
ทำตัวเองเป็นกระต่ายแต่อย่าตื่นตูมนะฮะ
อันนี้สำคัญนะฮะอืม
อย่าตื่นตูมอย่าตื่นตูมตั้งสติให้ดีก็อย่างนี้ครับท่านผู้ฟัง ผมอยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยถ้าพอจะหยิบปากกากับกระดาษ
ครับ
มาจดตามผมผมลืมเกริ่นให้คุณพิรพัฒน์ให้ท่านผู้ฟังเตรียมไว้ใครที่อยู่ใกล้ตัวหยิบกระดาษกับดินสอหรือปากกามามาติ๊กตามผมผมจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยประเมินคุณพิรพัฒน์ด้วยนะฮะคุณพิรพัฒน์ด้วย
ฮะ อ๋อ ครับครับผมมีอยู่แล้วฮะมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วกระดาษดินสอเออประเมินว่าในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยพฤติกรรมสุขภาพและความคิดของท่านเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเป็นอย่างไร
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
เพียงตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นแหละ
ใช่หรือไม่ใช่นะฮะอ่า
ใช่หรือใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองนะฮะ
ครับ
อืมอ่ะเริ่มข้อที่หนึ่ง
พร้อมครับพร้อมครับพร้อม
มันมียี่สิบคำถามเนื่องจากเวลาเราน้อยแล้วมีเวลาเราจะขยายความว่าทำไมผมต้องถามข้อนี้นะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วถ้ามันไม่ทันจริงๆผมขออนุญาตคุณพีรพัฒน์เป็น อี พี สอง
ได้ได้ได้
ต่อปีนี้
ได้ได้ได้
จะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่
ครับ
นะฮะอันข้อที่หนึ่งเลยคุณคิดว่าอันนี้คิดนะไม่ใช่ทำ
ฮะ
คุณคิดว่าอ้วน เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีผลกระทบต่อชีวิตคุณใช่หรือไม่ใช่
ตอบใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นนะครับอาจารย์
นะ อ้าวแค่นั้นแหละ
ครับอ่ะผมตอบแล้วเรียบร้อย
คุณพีรพัฒน์เอ่ออย่าอย่าอย่าตอบเสียงดังนะตอบตอบในใจนะเออ
เดี๋ยวอาจารย์งั้นงั้นขอคำถามอีกที
ใช่หรือไม่ใช่ เอออ้วนคุณคิดว่าอ้วนเป็นเรื่องอันตเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีผลต่อชีวิตคุณใช่หรือไม่ใช่
อ่า อ่าใช่หรือไม่ใช่ครับโอเค
นะฮะ อ่าข้อสองคุณกินอาหารประเภทผัดผัดทอดทอดมันมันเป็นประจำใช่ไม่ใช่คำว่าประจำนี่คือบ่อยนะฮะ
บ่อยนะฮะอืม
อ่าใช่หรือไม่ใช่ข้อที่สามคุณดื่มน้ำอัดลมหรือน้ำหวานหรือกาแฟเย็นรสหวานเป็นประจำใช่หรือไม่ใช่
ครับ
นะครับในรอบปีที่ผ่านมาข้อที่สี่ เวลาคุณกินข้าวเนี่ยคุณจะเน้นปริมาณข้าวเยอะเลยเป็นกะละมังหลายทัพพีเลยคือกินอาหารประเภทแป้งเยอะใช่หรือไม่ใช่
ครับ
นะฮะมากเป็นประจำเนี่ยใช่หรือไม่ใช่นะฮะข้อที่ห้าเวลาคุณสั่งก๋วยเตี๋ยวมาคุณสั่งกาแฟมาคุณไม่ฟังอีลาไข่ลมคุณเติมน้ำตาลลงไปกาแฟกับก๋วยเตี๋ยวเลยใช่หรือไม่ใช่
อืม ครับ
นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเฉลยทำไมผมถามข้อนี้นะฮะ
ครับ
ข้อที่หก เวลาคุณกินข้าวขาหมู <laughs> และกินข้าวมันไก่อ่ะ อันนี้ผมเคยเคยถามคุณพีรพัฒน์ไปไปนานแล้วผมจำได้เวลาคุณกินข้าวขาหมูและข้าวมันไก่เนี่ย
ฮ่าฮ่า
คุณไม่เคยเขี่ยหนังออกใช่ไหมคุณกินคุณกินหมดเกลี้ยงจานเลยใช่หรือเปล่า
อืมครับ
นะฮะอืมข้อที่เจ็ด
เดี๋ยวอาจารย์ข้อนี้มันจะมีข้อยกเว้นหน่อยไหมฮะว่าเรากินบ่อยหรือกินไม่บ่อยอะไรยังไงป่ะฮะ
ก็ก็เนี่ยแหละทุกอย่างทุกข้อเป็นประจำหมดเลยฮะ
อ๋อเป็นประจำอ๋อถ้าไม่ใช่ประจำก็ไม่เป็นไรดิ
ไม่เป็นไรถ้าไม่
อ่าอ่าครับ
นานๆทีหนึ่งอาทิตย์ละ
เดือนละหนผมอะ
เดือนละสองครั้งสามครั้งอ่ะตอบว่าไม่ใช่นะฮะ
อืม
แต่ถ้าวันเว้นวันหรืออาทิตย์ละสามสี่ครั้งขึ้นไปเนี่ย
อย่าปฏิเสธ
ต้องอย่าปฏิเสธต้องตอบใช่นะฮะอย่าโกหกตัวเองครับท่านฟังซื่อสัตย์กับตัวเองเลยอย่าโกหกตัวเองนะฮะ
พิเศษ ครับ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  ครับ อ่าข้อหกแล้วฮะ
ข้อที่เจ็ดคุณกินอาหารที่ปรุงด้วยผัก
เจ็ดครับ
น้อยเป็นประจำใช่หรือไม่
อืม
หมายถึงว่าอาหารแต่ละมื้อไม่ค่อยมีผักอ่ะเป็นประจำ
เกลี่ยผักออกครับพูดง่าย
เออประมาณนั้น ข้อที่แปดคุณกินอาหารว่างเป็นขนมหวานมากกว่ากินผลไม้ เป็นประจำใช่หรือไม่
ๆครับ
นะฮะ ข้อที่เก้าคุณกินอาหารมื้อเย็น มากกว่ามื้อเช้าและมื้อกลางวันเป็นประจำใช่หรือไม่ใช่
อืมครับ
ข้อที่สิบคุณกินอาหารมื้อเย็นใกล้เคียงเวลาเข้านอนเป็นประจำใกล้เคียงเวลาเข้านอนคือประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงกินเสร็จก็นอนเนี่ย
นอนเลยอ๋อ
เป็นประจำใช่หรือไม่ใช่
อ่าครับ
ข้อสิบเอ็ดคุณกินอาหารตามใจปากเวลาไปงานเลี้ยงหรือไปกินบุฟเฟ่หรือเจออาหารจานโปรดคุณกินตามใจปากไม่บรรยะบังยังเป็นประจำเลยใช่หรือไม่ใช่
อืม อืมครับ
ข้อสิบสองคุณหาข้ออ้างเข้าข้างตัวเองเป็นประจำว่า ไม่มีเวลาและขี้เกียจออกกำลังกายใช่หรือไม่ใช่
ครับ
หัวเราะหัวเราะบางคนหัวเราะ
หัวเราะ ไม่ใช่ผมเรียกผมเดาว่าคุณฟังบางคนเนี่ยจะมีคำตอบอยู่ในใจไง
ใช่ <laughs>
ข้ออ้างเนี่ยบ่อยฮะบ่อย <laughs> ได้ยินบ่อย
ใช่ฝนตกแดดออกอืม
อืมบางทีก็แหมอากาศเย็นเกินไปร้อนเกินไปจริงๆขี้เกียจ่นะง่ายๆสรุป
ใช ใช่ข้อที่สามนี้ผมจะขออนุญาตย้ำข้อที่สามย้ำคุณไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำใช่ไหมคำว่าเป็นประจำก็คือ
สิบสามครับ
นานๆออกทีหนึ่งเดือนละสองสามครั้งอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งครั้งเดียวก็ไม่ใช่ประจำ
ครับ
หนึ่งต้องสามครั้งเป็นอย่างน้อยและครั้ง
สามครั้งต่อสัปดาห์
นาทีใช่สามครั้งต่อสัปดาห์ถึงจะเรียกว่าเป็นประจำ
อืม ครับ
ข้อสิบสี่คุณไม่ค่อยมีเวลาเคลื่อนไหวร่างกายหรือได้แต่นั่งนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเป็นประจำใช่หรือไม่ใช่คือ
เออ
พวกนี้เป็นพวกเหนื่อยนิ่งอ่ะเป็นพวกไม่
ฮะ
active อ่ะเป็นพวกที่มีเครื่องทุ่นแรงเยอะอ่ะ
อ่าครับ
เป็นใครที่เป็นสุภาพสตรีแล้วเห็นสามีเป็นรีโมทเนี่ยพวกนี้ต้องตอบว่าใช่
เปลี่ยนช่องให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ประมาณนั้นนะ
ช่วยไปหยิบนั่นหยิบนี่ให้ฉันหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะอาจารย์
<laughs> อะไรอย่างนั้นไปซักผ้าหน่อยเธอกระมังอยู่ไหนอะไรประมาณ
ฉันติดละครอยู่ต้องเข้าใจ
แล้วข้อสิบห้าคุณเคยมีความพยายามจะออกกำลังกายแต่ไม่สำเร็จใช่หรือไม่ใช่
สิบห้าครับ อืม อืม
คือคือคุณเคยเหมือนกันนะแต่พอออกไปได้สักวันสองวันกระดูกกระเดี่ยวไม่อยู่กับที่มากองอยู่กับที่กูขี้เกียจไม่เอาละเลิก
เลิกเลยอ๋อ
พยายามแต่ไม่สำเร็จข้อสิบหกคุณรู้สึกว่าการเดินเดินเดินบ่อยๆไม่เหนื่อยนิ่ง มันทำให้คุณเหนื่อยแล้วน่าเบื่อหน่ายการเดินไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องน่าเดินเลยแค่ขึ้นบันไดสองชั้นก็ขึ้นลิฟต์เนี่ย
ขึ้นลิฟต์อืม
เอออันเนี้ยอันเนี้ยตอบเลยว่าใช่นะฮะ
อ่าอ่าครับครับ
อ่ะข้อสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยมันเป็นข้อพิเศษผมถามว่า คุณเป็นนักบริหารเป็นหัวหน้างานเป็นผู้อำนวยการเป็นอธิบดีเป็นผู้จัดการใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวผมจะกลับมาถามมาบอกว่าทำไมผมถามข้อสิบเจ็ดนะฮะ
ครับ
ข้อสิบแปด คุณเอ๊ะคุณพิรพัฒน์นี่จัดอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
อะไรฮะ
เป็นนักบริหารหัวหรือหัวหน้างานเนี่ย
อ๋อผมบริหารตัวเองฮะ
แหมตอบเก๋เลยนะอืม
อ้าวก็มันต้องดูแลตัวเองอาจารย์
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาเฉลย
ไม่ไม่ได้บริหารคนอื่นอ่าอ่า
ข้อสิบแปด ข้อสิบแปดคุณมีอายุมากกว่าสามสิบปีขึ้นไปใช่หรือไม่ใช่
อ่าครับ
เดี๋ยวทำไมผมถามข้อนี้เดี๋ยวจะกลับมาข้อสิบเก้าคุณมีญาติพี่น้องอ้วนหรือเป็นเบาหวานใช่หรือไม่ใช่
ครับ
ทำไมผมถามข้อยี่สิบสุดท้ายละ คุณไม่ได้ใส่ใจข้อยี่สิบเป็นการสรุปเป็นการแรปอัพ
อืม
ทั้งข้อหนึ่งถึงข้อสิบเก้าข้อยี่สิบคุณไม่ได้ใส่ใจควบคุมอาหารและออกกำลังกายเลยเป็นเอ่อเป็นประจำใช่หรือไม่ใช่
อืม
คือไม่ได้สนใจไม่ได้คิดว่าออกกำลังกายมันเป็นเรื่องที่ดีมีประโยชน์อาหารกินเข้าไปเถอะตามใจปาก
ครับ
เป็นประจำใช่ไม่ใช่ตอบมาเลยข้อยี่สิบ
ครับ
อ่ะ ผมท่านผู้ฟังใช่กี่ข้อไม่ใช่กี่ข้ออย่าเพิ่งบอกผม
ครับ
ถ้าท่านก็ เอส เอ็ม เอส เข้ามาหาคุณพิรพัฒน์ได้หรือจะสื่อสารทางไหนก็แล้วแต่ แล้วแต่ผมจะบอกว่าทำไมผมถามข้อสิบเก้าคุณมีญาติพี่น้องอ้วนหรือเป็นเบาหวานหรือไม่คุณเป็นคนเสี่ยงฮะ
อ่า
ถ้าคุณญาติพี่น้องเป็นเบาหวานและก็อ้วนเนี่ยมันอาจจะเป็นกรรมพันธุ์
ครับครับ
แต่ถ้าคุณไม่มีพ่อแม่พี่น้องไม่อ้วนไม่เป็นเบาหวานเลยแต่คุณไม่ดูแลสุขพฤติกรรมสุขภาพที่ผมถามมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
คุณจะเป็นต้นตระกูลแห่งเบาหวานเนี่ยนะฮะคุณจะเป็นคนแรกของตระกูลไม่จำเป็นต้องเป็นจากกรรมพันธุ์ข้อสิบแปด
อืม
คุณมีอายุมากกว่าสามสิบปีขึ้นไปพอคนอายุสามสิบ สามสิบห้า
ครับ
เขาเรียกคุณวัยเสื่อมเป็นวัยเอจยิ่ง
ใบเสื่อมอืม
เออ
เริ่มแล้ว
ทุกอย่างมันเริ่มหย่อนยานแล้วคุณอย่ามาคิดว่าคนหกสิบเท่านั้นนะที่จะหย่อนยาน
ครับ
สามสิบเริ่มจะเสื่อมแล้ว
อาจารย์อาจารย์ผมถามนิดนึงปกติประมาณสามสิบมันจะเริ่มอ้วนมาโดยธรรมชาตินั่นคือความเสื่อมมาอาจารย์
ถูกต้อง
อ๋อ
มันไม่ได้เสื่อมเพียงแค่ผอมหรือน้อยลงนะคำว่าเสื่อม
ครับครับมันอ้วนง่ายอ้วนง่าย
อ้วน อ้วนก็ถือว่าเสื่อม
ครับ
ทำไมมันเสื่อมล่ะร่างกายคุณออกหุ่นดีดีตอนอายุยี่สิบ
โอ้ยเพรียวเลย
สิบแปด เออแต่พอมาสามสิบปุ๊บโอ้โหปุ๊บปั๊บเลยพุงใหญ่มันก็เสื่อมแล้วนะฮะ
ไม่รู้มันมาจากไหน อ๋อครับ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 
แล้วก็เสี่ยงต่อเป็นโรค เอ็น ซี ดี ด้วย
ครับ
ข้อสิบเจ็ดคุณเป็นนักบริหารหรือหัวหน้างานมันมีงานวิจัยหลายชิ้นออกมาว่า พวกที่เป็นนักบริหารนั่งนั่งนอนนั่งแต่เซ็นหนังสือแล้วชี้ไม้ชี้มือแล้วนั่งประชุมกินเบรกทั้งวัน
อ๋อ
โอ้ยแล้วก็กินงานเลี้ยงทั้งวันพวกนี้มีความเสี่ยงสูงเพราะนั้นก็เลยต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะฮะ
อ๋อครับครับครับ
อันนั้นเป็นเรื่องราวทั้งหมดจะถาม เอ่อสุภาพบุรุษชื่อพีรพัฒน์ท่านแรกว่าตอบใช่กี่ข้อครับ
ครับ มันมันมีต้องถามอาจารย์ก่อนอ่ะมีข้อสิบแปดแน่นอนแล้วผมอายุเกินสามสิบแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมเสื่อมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์ถามว่าไงนะ
ไม่ทั้งยี่สิบข้อคุณตอบว่าใช่กี่ข้อ
ข้อเดียวเนี่ยข้อนี้แหละแล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อข้อสิบเก้าเนี่ยมันมีประเด็นนิดนึงคือว่าของผมเนี่ยไปไปคือมีมีมี พ่อคุณพ่อเป็นเบาหวานนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยไปตรวจวัดน้ำตาลมาเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีแล้วเพราะผมออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยไงคุณหมอ
อ่า
เอ้ยอาจารย์ฮะ มันก็เลย
ก็
ก็เลยไม่รู้ตอบข้อนี้ยังไงดีอ่ะ
แต่แต่ แต่ข้อนี้คุณพีรพัฒน์ก็ต้องตอบว่าใช่ฮะ
ตอบว่าใช่นะฮะอ่าใช่ใช่ใช่อ่างั้นใช่
เพราะผมถามว่าคุณมีญาติเป็นเบาหวานหรืออ้วนหรือไม่ก็ต้องตอบว่าใช่
อ่าอ่าครับ
เรา ถามตัวคุณแล้ว
ได้ได้ได้
คุณก็มีความเสี่ยงแต่พอคุณรู้ตัวว่าบรรพบุรุษคุณเป็นเบาหวานหรืออ้วน
ครับ
คุณก็เลยไปออกกำลังกายควบคุมอาหาร คุณก็เลยสุขภาพดีไม่จำเป็นต้องเป็นเบาหวาน
อ่า เนี่ยแหละครับ
เฮ้ยคุณพีรพัฒน์เอาใหม่คุณบอกว่าคุณตอบว่าใช่แค่สองสามข้อเองเหรอ
สองข้อฮะ
บ้าจริงหรือเปล่า
จริงจริง
คุณดื่มน้ำอัดลมและน้ำหวานแทนน้ำเปล่าเป็นประจำเหรอ
ไม่ไม่กินไม่กินผมไม่กิน ผมไม่กินครับอาจารย์
เอาไม่กินคุณก็ตอบว่าใช่สิ
อ้าว
ไอ้คุณคุณก็ต้องตอบว่าไม่ใช่สิ
อ๋อ ผมตอบไม่ใช่ไงฮะ
ขอโทษขอโทษตอบว่าไม่ใช่อ่ะผมผมจำศัพท์เห็นไหมตัวผมเองงงเอง ท่านผู้ฟังครับคำถามนี้มันทำให้คนงง
อ่าอ่า
คนตอบว่าใช่แสดงว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีที่ต้องเปลี่ยน
อืม ครับ
นะฮะแต่ถ้าตอบว่าไม่ใช่พฤติกรรมคุณเลิศมากเหมือน
อืม
คุณพีรพัฒน์บุคคลต้นแบบแห่งปีเลยครับ
แหมอาจารย์ลองถ้าป่วยขึ้นมาเนี่ยไอเดี๋ยวไม่ใช่มันจะมาเองอ่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ไม่แต่ถ้าคุณตอบว่าไม่ใช่ แล้วก็ทำเป็นแบบนี้ไม่ใช่ทุกปีทุกปีโอกาสคุณจะตอบว่าใช่เนี่ยไม่มีเลยคุณพัฒน์เชื่อผม
โอ้ดีดีดี ใช่ ใช่อาจารย์เห็นด้วยฮะเห็นด้วยเลยอืม
ท่านก็เลยกำลัง กำลังจะบอกท่านผู้ฟังนะฮะว่า
ครับ
ข้อไหนที่คุณตอบว่าใช่คุณลองมาพิจารณาดูว่าทำไมคุณทำไม่ได้สมมุติ
อ่าอาจารย์
คุณกินผักน้อย
ฮะ
คุณกินผักน้อยเป็นประจำใช่หรือไม่ใช่แล้วคุณตอบว่าใช่
ครับ
คุณมาถามว่าทำไมคุณไม่ชอบกินผักมันเป็นเพราะอะไร
อืม อืม
ทำไมคุณอ้างตลอดเวลาว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อ่าครับครับ
คุณโกหกตัวเองใช่หรือไม่
ครับ
ทั้งหมดทั้งปวงคุณไปหาแรงบันดาลใจก่อนครับคุณพีรพัฒน์
อ๋อฮะ
โดยหาแรงบันดาลใจว่าข้อที่ใช่ต้องตอบว่าไม่ใช่ในปีหกเจ็ดในสิ้นปีหกหกนี้
อืม
ต้องตอบว่าไม่ใช่
ครับ
นะฮะ โดยหาแรงบันดาลใจตัวเองว่าฉันต้องเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยี่สิบข้อที่ตอบว่าใช่ให้ได้เพื่อ ปีหน้าฉันจะน้ำหนักลด สิบกิโลสมมุติ ปีหน้า
โอ้โห
เป็นคนที่ไม่ติดโควิดปีหน้าฉันจะเป็นคนที่ไม่เป็นภาระให้ผู้อื่น
ครับ
และฉันจะทำแบบนี้ทุกปีเมื่ออายุหกสิบแล้วฉันจะต้องไม่ป่วยติดเตียง
อืม อืม
ฉันจะไม่เป็นภาระให้ลูกหลานเพราะฉะนั้นแรงจูงใจผมอยากให้มองระยะสั้นระยะยาวระยะยาวคือใครที่อายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบตอนนี้
ครับ
ถามตัวเอง อีกสิบปียี่สิบปีคุณจะหกสิบใครจะเลี้ยงคุณ
อืม
นั่นแหละคือแรงจูงใจ
อืมให้มองหน้าลูกเขาไว้นะฮะ
ถูกต้องเลย
ถ้าคุณรักเขาคุณอยากให้เขาต้องมาดูแลคุณเลย
ทำไมไม่มองหน้าภรรยาล่ะฮะ
อ๋ออันนั้นก็มองด้วยแหละครับแต่ว่าลูกเนี่ยเขาต้องดูแลเรายาวไงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดูหน้าเขาไปก่อนแล้วกันแล้วสงสารเขาไว้ดูแลตัวเองอันดับแรกทางที่อาจารย์พูดมาเนี่ยอาจารย์มันมันมีข้อไหนบ้างไหมที่เอ่อน่าจะเป็นพฤติกรรมส่วนใหญ่ของคนที่มักจะหาข้ออ้างให้กับตัวเองเนี่ยนะครับ
มีประมาณ สามสี่ข้อครับ
สามสี่ข้ออืม
ข้อข้อที่เยอะมากเลยคืออาหารประเภทผัดผัดทอดทอด
อ๋อ
เยอะมากฮะเดี๋ยวนี้คนกินผัดกับทอดเยอะมาก
ฮะฮะ
แล้วพวกดื่ม เครื่องดื่มรสหวานเช่นกาแฟเย็นนี่ก็เยอะนะ
เครื่องดื่มอืม ครับ
หิวน้ำปุ๊บกินกาแฟเย็นกินกาแฟเย็นแทนน้ำเปล่าคาปูชิโน่มอคค่าลาเต้เนี่ยเยอะกัน
อ๋อ
และอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกที่เอ่อกินผักน้อยก็เยอะนะคุณพีรพัฒน์
ครับครับครับ
มีเยอะแล้วก็พวกกินอาหารรอบดึกใกล้เวลาเข้านอนนี่ก็ก็เยอะเช่นเดียวกัน
ทำไมเน้นแต่เรื่องกินนะฮะอาจารย์
แต่ที่เยอะมากที่สุดมากกว่าเรื่องกินคือไม่ออกกำลังกายเยอะ
อ่าสองอย่างกินกับออกกำลังกายอืมอืม
ใช่หาข้ออ้างอยู่ตลอดเวลา
ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะแก้ปัญหาสองอย่างนี้ได้เนี่ยดูเหมือนเอ่อยี่สิบข้อที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมันจะน่าจะมีทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นสิครับเนี่ย
นะครับ โอ้แน่นอน
ถ้าปรับได้นะฮะ
คืออย่างนี้ฮะ ท่านผู้ฟังถ้าคุณหาแรงจูงใจเจอแล้วเนี่ย
ครับ
คุณอย่าไปฝืนตัวเองจะไปบังคับตัวเองมากค่อยเป็นค่อยไปค่อยผ่อนคลาย
ครับ อืม
เมื่อก่อนคุณกินกาแฟเย็นทุกวันทุกวันตอนนี้คุณเริ่มไปสั่งกาแฟเย็นว่าหวานปานกลางแล้วหลังจากนั้นอีกสองอาทิตย์หวานน้อย
อ๋อ ครับ
ค่อยๆผ่อนคลายลงเมื่อก่อนคุณกินน้ำอัดลมหนึ่งขวดคนเดียวเกลี้ยงคุณแบ่งให้เพื่อนครึ่งขวดให้เพื่อนอ้วนบ้าง
ก็ไม่กินมันซะเลยหมดเรื่องหมดราวไปไม่ต้องแบ่งใคร
นะ แล้วไม่ไม่ไม่อย่าหักดิบอย่าหักดิบอย่า
อ๋อเหรอ
อย่าหักดิบคุณค่อยๆผ่อนคลายผ่อนคลายภายในหนึ่งถึงสองเดือน
ครับ
จะกลายเป็นนิสัยถ้าคุณหัก
อ๋อ
ไม่มีทางถาวรและยั่งยืนแล้วคุณจะกลับมาเสพใหม่
อืม
พวกที่หักดิบเนี่ยตัวแสบเลยอ่ะฟังอาจารย์สง่าแล้วไม่กินอีกต่อไปแล้ว
ครับ อืม
ขอโทษได้อยู่สามวันครับ
อ๋อแต่แต่ถ้าเกิดมันมันมีเหตุผลประกอบกันไปอย่างเช่นว่าเอออย่างอย่างผมที่เคยคุยกับอาจารย์เนี่ยว่าผมไม่อยากกินข้าวขาหมูแต่เดือนหนึ่งผมจะกินสักครั้งสองครั้งนะไม่มากอะไรแต่พอผมจะกินทีนึงผมจะนั่งนึกว่าโอ้โหถ้าผมกินจานนี้ผมต้องวิ่งกี่กิโลอะไรทำนองเนี้ยอาจารย์
อันนี้คือคำถามผมจะแปลคำถามคุณพิรพัฒน์ว่า เรากินเยอะเข้าไว้แต่ไปเบิร์นออกด้วยการออกกำลังกายได้หรือได้หรือไม่ได้ได้ครับ
มันเหนื่อยนะ
แต่ฟังดีๆนะฮะแต่
ครับ
ส่วนมากจากงานวิจัยแล้วเนี่ยกินเข้าไปสมมุติวันหนึ่งมันต้องการแค่ สองพัน กิโลแคลอรี่คุณซัดเข้าไป สี่พัน
โอ้โห
แล้วคุณกะว่าจะไป burn ออกคุณ burn สองพัน
โอ้โหไม่ได้
เนี่ยคุณต้องวิ่งรอบสนามฟุตบอลประมาณยี่สิบเจ็ดรอบอ่ะ
ใช่ใช่
คุณทำไม่ได้
ทำไม่ได้อาจารย์มันเหนื่อยอืม
คุณทำไม่ได้ คุณอย่ามาคิดแบบนั้นคุณทำไม่ได้แล้วถึงคุณทำได้คุณก็ตายหัวใจคุณวายตายพอดีเลย เพราะฉะนั้นการกินเยอะแล้วไป burn ด้วยการออกกำลังกายเนี่ย
ครับ
มันมันต้องได้สัดส่วนพอสมควรถ้าคุณกินเกินมาประมาณสองร้อยกิโลแคลอรี่
อืม
สมมุติ สองพันสองร้อย อีกสองร้อยเนี่ยคุณไปวิ่งรอบสนามฟุตบอลประมาณสี่รอบก็สบายสบาย
ครับ อ่าใช่แต่ก็ผมถ้าผมอย่างนี้อาจารย์ผมคิดว่าถ้าผมจะกินปุ๊บเนี่ยผมจะเหนื่อยมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมไม่กินดีกว่า
อย่างนี้เป็นต้น ถูกต้องคิดอย่างนั้นนะถูกแล้วพอคุณกินมากปุ๊บคุณต้อง
กินแล้วมันเหนื่อยไงไม่กินดีกว่า
คือคืออย่างนี้ที่คุณพิรพัฒน์จบครับท่านผู้ฟังก็บอก เมื่อคุณสบายปากต้องลำบากเท้า
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
ครับ
คุณเอาปากกินกินกินมีความสุขแต่คุณต้องทำให้เท้าคุณลำบากก็คือต้องเบิร์นออกแล้วก็วิ่งนะฮะ
อืม อืมใช่
เอาประมาณนั้น นะครับ
ครับแล้วมันก็จะเหนื่อยมากอ่ะเอาละครับอาจารย์มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะ
ปีใหม่นี้ใครที่กำลังไปหาของขวัญให้กับคนอื่น โปรดหาของขวัญให้กับตัวเอง ของขวัญที่ดีที่สุดและมีคุณค่ามากที่สุดหนีไม่พ้นการสร้างสุขภาพให้ตัวเองไม่ต้องซื้อแล้วตีมาเป็นตัวเงินไม่ได้
ครับ
เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพตัวเองตั้งแต่วันนี้แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเดียวกันนี้ผมจะกลับมาคุยกับคุณธีรพัฒน์อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ได้ได้ ยินดีครับอาจารย์ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับโอกาสหน้าคุยกันครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สง่าดามาพงศ์นะครับที่ปรึกษากรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพฤติกรรม ซะเป็นหลักนะครับพฤติกรรมอะไรพฤติกรรมในการกินพฤติกรรมในการออกกำลังกายแล้วก็พฤติกรรมทางจิตใจ สารพัดอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยี่สิบข้อนี้ลองดูแลตัวเองกันแล้วกันคุณฟังครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ให้สุขภาพมีความแข็งแรงตลอดเวลานะครับเอาละครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถาม ที่ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับจะหมดเขต ในการยื่นขอสินเชื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้คำถามคือการอนุมัติและการจัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่เท่าไหร่นะครับคำตอบคือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีนี้แหละครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ